ต้องกราบสวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมในช่องสายล่าเมืองเหน่อนะครับ นี่เราก็จะเป็น EP หนึ่งครับ ที่ผมจะมาโปรโมทสินค้าเพนียดต่อนกเขาใหญ่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปทรงซ่องชานตรงนะครับ อันนี้ปกจะเป็นไม้สักนะครับ ตัวคอนก็จะเป็นไม้แจงนะครับ รูปทรงก็จะประมาณนี้เลยนะครับ อาจารย์ ถ้าอาจารย์ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ <coughs> ตัวนี้ก็ชานยาวอยู่ที่เมตร 20 นะครับ ตัวกรงนี้ก็กว้าง 30 ตาก็ถี่นะครับ มันก็จะช่วยแบบว่าให้ศัตรูที่มันจะมาทำลายนกต่อเราก็จะทำลายไม่ได้นะครับ จะได้เซฟนกต่อเราได้ดีนะครับ เดี๋ยวถ้าอาจารย์ท่านใดสนใจผมก็จะทิ้ง ID Line แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับ ตัวนี้ก็ราคาที่ 1,450 บาทรวมส่งนะครับ แบบเก็บปลายทางนะครับ อันนี้ก็มีเจ้าของแล้วนะครับ สามสี่ลังนะครับ ที่จะส่งวันนี้ ที่อาจารย์เขาสั่งไว้ก็รอรับได้เลยนะครับ EP นี้ก็ต้องขอลากันเพียงเท่านี้ครับ ฝากติดตาม EP ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ